ทำไมทักษะนี้จึงสำคัญและจำเป็นในโลกของการทำงานในยุคปัจจุบันคะ
ผู้ประกอบการมองหาความเป็นผู้นำในนักศึกษา เพราะว่าเป็นทักษะที่สำคัญที่จะทำให้เขาสามารถทำงานได้สำเร็จ มันเป็นการรวมทักษะต่างๆหลายๆอย่างเข้ามาด้วยกัน
จะสร้างทักษะเหล่านี้ได้ยังไงคะอาจารย์ สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะอยู่กับกิจกรรม Pre-internship Online ในหัวข้อ Leadership and Social Influence นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทักษะค่ะที่อยากให้นักศึกษาของเราได้รับการเสริมสร้าง และตอนนี้ค่ะ พี่อ้อยอยู่กับอาจารย์ดรสิริรุ่งวงศกุล สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์มาจากสำนักวิชาอุตสาหกรรมเกษตรนะคะ ค่ะ เนื่องจากเห็นว่าอาจารย์เนี่ย training นักศึกษามาเยอะค่ะอาจารย์มีคำถามค่ะสำหรับคำว่า leadership and social influence ค่ะอาจารย์ ในแง่มุมของนักศึกษาปฏิบัติงานเนี่ยมันคืออะไรคะอาจารย์
จริงๆก็คือเป็นการออกไปเรียนรู้นะคะว่าเราเนี่ยมีความสามารถอะไร เราเก่งอะไร เรายังขาดอะไร ที่สุดท้ายแล้วเราจะสามารถพัฒนาตัวเองไปเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขได้ในอนาคต
คำถามถัดมาค่ะอาจารย์ ทำไมทักษะนี้จึงสำคัญและจำเป็นในโลกของการทำงานในยุคปัจจุบันคะ
ค่ะจากที่ได้ไปคุยกับผู้ประกอบการนะคะ รวมไปถึงสอบถามมาโดยตลอดเนี่ยก็คือผู้ประกอบการมองหาความเป็นผู้นำในนักศึกษา เพราะว่าเป็นทักษะที่สำคัญที่จะทำให้เขาสามารถทำงานได้สำเร็จ รวมไปถึงการใช้ชีวิตที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข เพราะว่ามันเป็นการรวมทักษะต่างๆหลายๆอย่างเข้ามาด้วยกัน
อาจารย์คะ กว่าที่จะมาเป็นทักษะ leadership and social influence เนี่ยที่เราบอกว่ามันรวบรวมหลายๆทักษะไว้ อาจารย์ช่วยยกตัวอย่าง หรือบอกทักษะอื่นๆที่เกี่ยวข้องหน่อยได้ไหมคะอาจารย์
ก็ leadership อันแรกเลยก็คือต้องมีเรื่องของการตัดสินใจ
ค่ะ
การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
การเจรจาต่อรอง
อืม
การสร้างทีมเวิร์ก
อ๋อ
ซึ่งแต่ละทักษะเนี่ยสามารถที่จะฝึกฝนเพิ่มเติมได้
อาจารย์คะแล้วเอาใกล้ตัวอีกนิดนึงให้น้องๆได้เห็นภาพมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว หรือเราจะฝึกมันยังไงอะไรยังไงคะอาจารย์
ง่ายๆเลย leadership เริ่มตั้งแต่เราตื่นนอน ตื่นมาเสร็จตัดสินใจว่าวันนี้เราจะไปเรียนดีไหมนะ
อันนี้คือทักษะการตัดสินใจ
ใช่ หรือว่าเราจะนอนต่อดีนะ
หน้าหนาวแบบนี้นอนต่อดีกว่า
ใช่
ทีนี้คำถามสำคัญก็คือว่าจะสร้างทักษะเหล่านี้ได้ยังไงคะอาจารย์
ทักษะเหล่านี้สามารถฝึกได้นะคะ อย่างที่บอกไป ซึ่งก่อนอื่นก่อนที่เราจะฝึกเนี่ย เราต้องรู้จักตัวเองก่อน ลองสังเกตตัวเองซิว่าเรามีข้อดีอะไร จุดเด่นอะไร รักษาสิ่งนั้นไว้ แล้วอะไรที่มันเป็นข้อด้อยเป็นจุดอ่อน ที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ดีพอ เราก็ฝึกฝนเพิ่มเติม
แล้วถ้าเรา ฝึกบ่อยๆ ฝึกในสิ่งที่เราขาดอยู่บ่อยๆบ่อยๆ สิ่งเหล่านี้ก็จะวันหนึ่งมันจะรวมกันแล้วก็เกิดทักษะที่เรียกว่า leadership การเป็นผู้นำที่ดีที่ส่งผลต่อคนรอบข้างได้ มีลักษณะยังไงคะอาจารย์
ก็ต้องเป็นคนที่สามารถเป็น role model เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นได้นะคะ ที่จะสร้างความเชื่อใจ ความมั่นใจ ความเชื่อถือในการที่จะทำงานร่วมกันในทีมเดียวกันค่ะ เพื่อที่เราจะได้ทำงานสำเร็จไปด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้านักศึกษาไปฝึกงาน ก็ได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไร
ค่ะ
ก็รับมาทำอย่างเต็มที่ด้วยความรับผิดชอบส่งงานตรงตามเวลา
ค่ะ
หรือถ้าประสบปัญหาใดๆ ก็ไปแจ้งพี่เลี้ยงให้ทราบ เพื่อที่จะหาทางออกในการแก้ปัญหานั้นร่วมกัน อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
อาจารย์มีคำแนะนำในการใช้ skill นี้นะอย่างไรเพื่อสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี แล้วก็พาให้บรรลุเป้าหมาย
อย่างแรกที่สุดก็คือเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจไปเจอสิ่งใหม่ๆก่อนนะคะ เพราะว่าบรรยากาศในที่ทำงานเนี่ยไม่เหมือนกับมหาวิทยาลัยแน่นอนนะ แล้วก็คำของซุนวูก็คือรู้เขารู้เรา
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจทีมของเราก่อน เข้าใจที่ทำงานของเราก่อนว่าเขามีลักษณะอย่างไร culture ของเขาเป็นแบบไหน
ค่ะ
แล้วถ้ามีสถานการณ์ต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไป เราต้องดึงเอาทักษะที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหา การตัดสินใจ หรือว่าการเจรจาต่อรอง เหล่านี้มาใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ
เราสามารถใช้ทักษะนี้ในสถานการณ์ที่เกิดความขัดแย้ง ในสถานการณ์ที่เราไปปฏิบัติงานได้อย่างไรคะอาจารย์
อย่างแรกสุดเราต้องระลึกไว้ก่อนเสมอเลยว่าเราเป็นแค่นักศึกษา
อ่าเป็นแค่นักศึกษา
ฝึกงาน เรามาทำงานที่นี่เพื่อมาเรียนรู้เพื่อให้ได้ประสบการณ์กลับไป
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องไม่เข้าไปอยู่ในความขัดแย้งตรงนั้น ไม่เข้าไป take side ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าถ้ามันเกิดความขัดแย้งจนทำให้เราไม่สบายใจ แล้วไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เนี่ยค่ะ ดีที่สุดก็คืออาจจะปรึกษา supervisor ในที่ทำงาน
ค่ะ
หัวหน้างานของเราก่อน
ค่ะ
หรือถ้ายังไม่สามารถแก้ไขได้อาจจะลองปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาที่มหาวิทยาลัย หรือทางพี่ๆส่วนจัดหางานเนี่ยก็น่าจะพอมีคำตอบที่จะช่วยเหลือให้เราสามารถที่จะสบายใจมากขึ้นได้ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายค่ะอาจารย์อยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงนักศึกษาของเราหน่อย ซึ่งเขากำลังจะออกปฏิบัติงานในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะอาจารย์
ค่ะ อันแรกคือเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะคะ เปิดใจให้กว้างๆค่ะ ไปรับรู้สิ่งใหม่ๆในโลกอันกว้างใหญ่ใบนี้ ซึ่งนอกเหนือไปจากชีวิตครอบครัวแล้วก็มหาวิทยาลัยที่เราอาจจะคุ้นเคยคุ้นชินนะคะ ที่สำคัญคือขอให้มีความอดทน อดกลั้น
ค่ะ
แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ในฐานะนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ
ก็เป็นข้อคิดดีๆนะคะอาจารย์ที่กันออกมาจากประสบการณ์ของอาจารย์ด้วย <laughs> จากการดูแลนักศึกษาปฏิบัติงานที่อาจารย์เนี่ยได้ดูแลด้วยรวมถึงการสอนในคลาสด้วยสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
เนื้อหาจากคลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างทักษะด้านการเป็นผู้นำและการบริหารงานบุคคลให้นักศึกษา ซึ่งเป็นทักษะการทำงานที่สำคัญ และเป็นตัวกำหนดความพร้อมของนักศึกษาเข้าสู่โลกการทำงาน